สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มาเบิ่งงัวท้องครับพี่น้องครับ ท้อง8 เดือนกว่าครับ จะเข้า9 เดือนแล้วครับ ตัวนี้ครับ ท้ายสูง135ครับ ลูกสามคาท้องครับ ท้อง8 เดือนกว่าครับ ลำยาวๆ หนังหนาๆ ครับ คล้ายๆ งัวกัดครับพี่น้องครับ สายเลือดครับ เบิ่งเอาครับ ใครสนใจครับ ประกันท้องครับ 8 เดือนกว่าครับ จะเข้า9 เดือนแล้วเด้อครับ เปิดไว้ 24,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ สูง135ครับ ลูกสามคาท้องครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ นมสี่เต้าครับ ประกันท้องนะครับเด้อ 24,000 ครับ ราคาบ่เบาครับ เปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้วครับ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ หน้าตาสดดีครับ ลูกสามคาท้องครับ ว่ามันงัวกัดครับพี่น้องครับ พันธุ์ผสมบ่ครับนี่ครับ 24,000 ครับ งัวท้องครับ น่าเลี้ยงครับ แม่นี่ครับ ใหญ่ดีครับ อีกบ่โดนก็ออกครับ 8 เดือนกว่าจะเข้า9 เดือนแล้วครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ โทรหาทักหาครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ น่าเลี้ยงครับ แม่นี่ครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ หัวจอแล้วครับ เตรียมตะทาสิออกครับ ดำครบเครื่องครับ แม่นี่ครับ บ่ต้องห่วงครับ 24,000 ครับ ลำโตยาวๆ ครับ ลูกสามคาท้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ ไว้ไปเลี้ยงเล่นครับ เข้าคอกเข้าหลักครับ ถืกดีแล้วครับ ส่งฟรีได้ 100 โลครับ น่าสนใจครับ แม่นี่ครับ 24,000 ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณนะครับ สดดีครับพี่น้องครับ ท้องอ่างใหญ่ๆครับ จะเข้า9 เดือนแล้วครับ8 เดือนกว่าครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับอย่าตัดสินใจโดนครับพี่น้องครับกะโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับ โทรหาทักหาครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับมือนี้ครับ ราคาเบาๆครับเอาไปเลี้ยงเลนครับสำหรับผู้ทุนน้อยครับ ทุนหลายอยากซื้อก็จัดเลยครับพี่น้องครับราคานี้ครับทอง8 เดือนจะเข้า9 เดือนครับ อีกบ่โดนครับ ข้อแท้แน่นอนครับบ่าวตึ๋งตัวทองให้แล้วครับสูง135ครับ ลำยาวดีสดดีครับ รุ่นนี้กินยาบ่เลือกครับ แบ่งกัดครับแบ่งกัดครับรุ่นนี้ครับ กัดดำครับพี่น้องครับ พันธุ์ผสมครับ 24,000ครับงัวทองจะเข้า9 เดือนครับ เพจดำๆครับเงาหางใหญ่ๆครับหนาดีสดดีครับ ประกันทอง 100% ครับบ่าวตึ๋งตรวจให้แล้วครับ นมกำลังบวมครับ จะเข้า9 เดือนแล้วเด้อครับ ไผมัก แบบนี้ครับกะโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับจัดส่งให้เลยครับฟรี100 โลครับ 24,000ครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ งัวทองราคาเบาๆครับ ประกันทองครับแข้งขาประกันให้ครับทกถอนครับ15 มือครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับแม่นี่ครับสดดีปอดดีครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับงัวอยู่บ้านนาหว้าเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งคงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม